เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ เมื่อ amunra ก็เกิด Amadon ก็เกิดแลกกันมัน แบบนี้ต้องซุ่มฟาร์มสิบนาทีรู้เรื่องจะโหดแค่ไหนไปชม
โอ้โหถึกที่ผายคุณผู้ชมครับดูว่าอึดจริงๆฮะ
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาได้ครับผมขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงครับผมบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมอยู่กับรายการระยำตำบอลสารยำชั่วช้าสลัดผักครับผมวันนี้นะครับผมอย่างรีบดูก่อนโดนลบของเรานะผมกับฮีโร่ amunra นะผมกับการเล่นฮีโร่ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายของเรานะครับตอนนี้เดินทางมาถึงตัวที่ เรียกว่าใกล้จะเอ่อใกล้จะหมดแล้วนะครับผมใกล้จะมิดดัมแล้วนะฮะ มันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าตึงเครียดและอึมครึมสุดๆนะผม วันนี้ก็อยู่กับ amunra ตัวแบบตัวตึงครับผมเนี่ยครับ ความเก่งของเขาคือแบบนี้ฮะสามารถตีได้แล้วก็เดินตามแบบเขาเรียกว่าเดินตามก็เผาไหม้จนไม่รู้จะตายนะผมดูครับจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ครับ แม่ เกือบจะเข้าป้อมเลยนะเมื่อกี้ เพียงแต่ว่า amunra เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเดินทะลุป้อมได้นะผมหมายถึงว่าเดินแบบ โถมป้อมได้นะฮะ ความจริงเขาเอาไปฟาร์มมาด้วยนะครับตัวนี้ skill ของเขานั้น คือการที่ทำให้รอบๆตัวเขามีไฟไหม้ครับประมาณนั้นนะฮะฟาร์มได้ครับผม stun มีระเบิดตัวเองได้ครับผมแต่ข้อข้อเสียคือ ทุกๆตัวทุกๆ skill ของเขานะครับเป็นเป็นแบบว่าเอ่อเสียเลือดตัวเองครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยเดี๋ยวประเด็นนะโอ้โหจะมีแค่ ulti นะครับผมที่ไม่เสียเลือดแต่ว่าได้เลือดเขาเรียกว่าฟื้นกลับคืนมาโอ้โหขอเดินหน่อยขอเดินหน่อย ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่แล้ว body block ครับผมเพื่อน body block โอ้โหตัวนี้มันไม่ไหวจริงๆครับเผลอๆตายคู่ด้วยเนี่ย เพื่อนบอกกูกดแล้วครับผมไปฮะ warp ไม่ warp ครับผมโอ้โหไม่ warp ครับผมช็อตนี้แล้วตันคู่ยิงเอ้า ได้อยู่นะครับผมเกือบตายครับแต่ว่าได้ kill อยู่นะฮะสำหรับวันนี้ครับผมก็อยู่กับ amunra นะครับผมคุณผู้ชมฮะ กับ ฮีโร่ครับผมประมาณนี้เลยฮะทีมเราผมมีโครนอสมีไพโรแมนเซอร์มีทันเดอร์บิงเกอร์ครับผมแล้วก็แรปโซดี้นะครับสำหรับ carry ครับผมทีมเราก็จะเป็นโครนอสนะฮะ แล้วก็มีตัว sup เยอะเลยอย่างนี้เยอะเลยครับมีแรปโซดี้ที่สามารถเต้นได้ครับผม ulti ก็คือทำให้เพื่อนร่วมทีมเป็นอมตะนะครับ แล้วก็มีไพโรแมนเซอร์ครับผมตัว stun ระดับโลกครับผมแล้วก็มีทันเดอร์บิงเกอร์ครับที่สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าระเบิดได้ครับผมแบบระเบิดฟ้าผ่าโคตรแรงครับผมอ้าวเฮ้ย โอ้โหงั้นตายหมดเลยเนี่ย
โอ้โหนิดเดียวเองนะ
เออ เกือบได้ครับผมไม่เป็นไรถือว่าบ้าเกินนะผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมเราก็ sup เยอะครับผมแต่ถ้าดูตัวแท้งก็คือเราตัวเดียวนี่แหละอ่า เราตัวเดียวเป็น tank carry คือโคนอสผม sup คือแรปโซดี้กับไพโรแมนเซอร์แล้วก็ ทันเดอร์บิงเกอร์ครับผมอันนี้คือสรุปนะครับผมจากทีมเราครับ ส่วนอีกทีมนึงครับก็ ดูไม่ดูไม่ดูไม่ดีเลยครับผม มีแรมเพจครับผมมี อามาดอนครับผมมีเอโรเนียมีเดอะการ์เดียเตอร์ครับผมแล้วก็มีเลเวนอร์ครับ ซึ่ง เอ่อถ้าดู carry นะครับก็จะมีแบบเอ่อ น่าจะเป็นเลเวนอร์เพียงแค่ตัวเดียวผมคือ hard carry เลยตัวนี้คือ hard เลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวแท้งอย่างอามาดอนครับผมกับแรมเพจแล้วกันอ่ะแท้งประมาณนึงส่วนเอโรเนียฮะก็เป็นตัวที่คอยทำ จังหวะให้เพื่อนรวมถึงแบบเป็นแนวหลังแล้วกันคอยสาด skill ครับผมเพราะเอโรเนียเนี่ยเป็น support ที่ คือ combo เขาอ่ะมันแบบมันต่อได้เรื่อยๆผมเขา skill ไปเขาแช่แข็งเขาเออสาด ulti อะไรเงี้ยมันก็จะเหลาไปได้เรื่อยๆครับผมส่วน skill ออีกตัวนะครับที่น่ากลัวมากก็คือ The Gladiator นะครับผมทีมนี้ของเรานะฮะ คือ Gladiator นี่เป็นตัวที่ skill อเขาโกงมากครับผม skill แซ่ฟาดนี่ก็เป็นหมู่นะครับส่วน ulti นี่คือ รถม้าครับผม ที่ทำให้ทีมเขาถึกแล้วก็ทีมทีมเราโดน damage ครับ อ่า เราเองก็ค่อยๆครับผมใจเย็นครับไม่ต้องรีบครับโอ้โหเรา stun ไปเข้าไปที่หน้าผมดูครับแล้วระเบิดอำมาราไม่รู้มีตัวปลอมตัวจริงหรือเปล่าผมแต่นี่แน่ๆเลยคือเอาออกไปก่อนหนึ่งตัวแล้วกันไป แม่จะ slow กูไม่ได้เหรอเมื่อกี้ทำกูเหรอฮะเฮ้ย เอาไม่มีด้วยครับผม โอ้โห เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนแป๊บนึงเออเพื่อนเราฮิวให้ได้นะครับผมล่าสุดนี่คือดันบ้านอีกแล้วนะฮะ อ๋อแล้วนี่อะไรเติมเต็มพอดีผมเติมเต็มพอดีครับผมเติมเต็มรสชาติแห่งชีวิตพอดีมาเนี่ยตึมไป โอ้โหแล้วเขาอย่างเยอะเลยผมไปเอโรเนียมาด้วยครับแล้วเรา skill สองผมบึ้มไปครับแล้วโอ้โหตรงนั้นมันมันวิ่งเร็วครับคุณผู้ชมฮะ ไปมึงอีกคนโอ้โห เขาสะพายแล้วผมไม่ ไม่รอดครับผม ทีแรกคิดว่าจะรอดนะฮะแล้วนี่ครับ skill หนึ่งหนีไปเลยฮะ แม่ ไม่ได้ดันนะผมเกมนี้ไม่ได้ดันครับ คือได้แค่ป้อมบนแต่ก็ได้เร็วอยู่นะหกนาทีได้ป้อมครับผมก็ถือว่า
นี่
เกมเร็วใช้ได้ครับ
สามนาทีป้อมบนก็แตกแล้วเมื่อกี้
เออใช่ถือว่าเร็วอยู่นะเร็วอยู่ เพราะว่าทีมเราเป็นแบบไอ้นี่ด้วยแหละ ทีมที่แบบอืมเป็นตัวดันบ้านได้อย่างแรปโซดี้มันเข้าขากับเราครับผม ส่วน มาดู skill กันดีกว่าเพื่อนไป
อ่ะโอเค
เออ
skill นะก็ skill หนึ่งเป็น skill stun อันนี้ก็ใช้เลือดตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไม่ใช้
อ่า
mana นะครับ ใช้เลือดอย่างเดียว skill หนึ่งก็จะใช้ mana นะครับ stun ออกไปข้างหน้าแบบนี้
ฮะใช้เลือด stun ดิ
ไอใช้เลือดผู้ผิดเออใช้เลือดเลือดไปเก็บก็จะได้เลือดคืนนะครับทำ
เออ
damage แรงตามเลือดเลย skill สองก็เป็นระเบิดนะครับทำ damage ตามเลือดเหมือนกันนะฮะ ไม่มีอะไรมาก skill สามก็เป็นเผาทำ damage ตัวรอบๆนะครับยิ่งโดนตีก็ยิ่งชาร์จก็จะขึ้น
อืม
นะครับส่วน ulti ก็เป็นการตายแล้วเกิดใหม่จะเพิ่มเลือดตาม mana mana เยอะก็เพิ่มเลือดเยอะ
อ่าประมาณนั้นครับผมเดี๋ยวผมจะแทรกให้แล้วกันนะครับสำหรับ skill หนึ่งก็คือมันต้องระเบิดไปก่อนนะถือหมายถึงว่าระเบิดให้โดนนะผมถ้าโดนจะได้เลือดคืนนะครับผม ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันก็ทุก skill อ่ะมันจะเสียข้อเสียคือมันใช้เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเยอะน้อยแค่ไหนเลือดจะเป็นหมื่นเป็นแสน ก็ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์นะผมอย่าง skill หนึ่งเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะนะ skill สองเนี่ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผม skill สองเป็นการระเบิดนะผมแล้วก็ ทุกการระเบิดหรือทุกการกระทืบกันนะผมจะมีผลต่อ skill สามครับผมทำให้ไฟมันแบบว่าค่อยๆแบบแผดเผานะครับผม ส่วน skill สามที่เราต้อง up มาเพราะมันฮิวเลือดให้กับตัวเองครับสำคัญมากเลยฮะ regen เลือดมันจะเยอะนะครับผม อ้าวอ้าวอ้าวทันเดอร์ ulti แล้วผมแล้วไล่เลยครับเอโรนีครับผมดูครับบึ้มไปหนึ่งทีเจ็บด้วยนะครับแล้วเราวิ่งไปนะฮะโอ้โหวิ่งไล่เลยผมทิ้งเพื่อนทั้งหลังเลย ทิ้งจริงว่ะแต่ว่านั่นจะตายแล้วนะโอ้โห ขอตัวนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อน ไปเผาไปทีนึงแล้วหันกลับไปสวนนะผมโอ้โห ดูว่าผมได้หมดนะทำไปเล่นไปครับผมได้หนึ่งหนึ่งกับดอนฮะกดทุกอย่างแล้วผมดอนมิวจะไหวหรือเปล่าดอนบอกกูหันหลังให้มึงแล้วอ้าวเอามาเดมาเดกูหันหลังให้มึงมั่งมาเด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 มันดึงเชิงว่ะเฮ้ยมันหนาวว่ะเชิงหนาวว่ะไอ้นี่มันเชิงหนาวว่ะ โอ้โห มันใช้ได้ว่ะไอ้นี่มันใช้ได้ครับ ก็ นี่ไงมีคนเก็บงานแล้วปาดไป เก็บไป แล้วเกมนี้จะมาประมาณไหนวะสายไหนวะเนี่ย
อย่างนี้เหรอเออเป็น
เออ
carry ไล่เคาะ
เออ
ไม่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 เอาถึกเยอะเอาเป็นแบบว่าไล่ตีไล่ตีหน่อย
อืมเราเคยทำแบบ amunra แบบถึกๆไปแล้วนะที่แบบหนึ่งห้าคุณผู้ชมครับ แต่ว่าวันนี้ครับผมมาเป็นไอซ์แมนนะผมอันนี้ก็ดาบน้ำแข็งเวลาตีก็จะ slow ครับผม
เข้าปะทะตรงนี้
แล้วมากกว่าการ slow ก็คือ มันสามารถวิวัฒนาการไปเป็นดาบดาบสามสีได้อ่ะสามสีก็จะมีแบบสีแดงนะผม อ่ะสีเขียวผมสีเหลืองมันมาไฟแดง ไม่ครับผมก็สีสีแดงครับผมก็ทำให้ตีแรงวิ่งเร็วครับ ส่วนสีฟ้าก็คือ ถึกครับผมแล้วก็ตี slow ฮะ ส่วนที่สำคัญก็คือนี่ครับ ดาบแสงครับผมสีขาวครับก็จะ
โจมตี
skill เวทแรงครับผม mana เยอะฮะ ตอนตื่นมาก็จะแบบสดชื่นนะผมเวลาที่เราฟื้นจาก ulti
ถอยไป
อ่าฟื้นจากความตายขึ้นมาก็จะเลือดเยอะนิดนึง โอ้โห ไป ไม่ไหวละไม่ไหวไม่หวั่นละไม่หวั่นละ ชิลครับผมไหวชิลครับเกมนี้
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ได้อยู่นะได้อยู่นะอย่างนี้ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับ หมดครับผมแบบนี้เกลี้ยงครับผมเกลี้ยงเกาฮะ ไปเอาอีกปะล่ะเอาอีกปะล่ะเอาอีกปะล่ะลงมาเดี๋ยวหูเป็นด้อนนะผมถ้าเป็นตัวอื่นจะคงไม่แบบไม่หูขนาดนี้นะฮะอันนี้มาหมดแล้วหูตาจมูกปากผมมาทั้งมาทั้งช่องหน้าเลยฮะ ไม่ไหวครับผมพี่ดอนครับ อ่า ได้เป็น haste ครับผม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บ haste ก่อนแล้วบึ้มไปบึ้มไปแหมปฏิกิริยาตอบสนองเร็วนะผมเพื่อนเราฮะแต่ว่าเราก็ไม่รอดเหมือนกันครับผมเพียงแต่ว่าเรามีเขาเรียกว่ามีก๊อกสองครับผม แหมรอบนี้มาไม่มีนี่นะครับไม่มี haste แล้วนะผมโดนลากไปด้วยฮะแต่เพื่อนฮิวให้นะผมเพื่อนก็สู้สุดชีวิตเหมือนกันแล้วตันเก็บไปหนึ่งตัวผมแล้วทุบไปโอ้โห เพื่อนเก็บได้หนึ่งตัวแล้วหนึ่งหนึ่งนะผมระหว่าง sup กับ sup ครับผมแต่ว่า sup เราครับ น่าจะ damage ไม่พอสู้เขาของเขานะครับเพราะเขาคือเอโรเนียนะฮะแต่ว่าอีกทีมมันกลายว่าอีกทีมมันวิ่งหนีครับผมเนื่องจากว่าไม่รู้เหมือนกันว่าของมันต่างหรือเปล่าฮะสำหรับเอโรเนียมี spell shard ครับผมส่วนเราไม่มีครับผม โอ้โหของเรามีของแบบแค่เป็น sup จริงๆอ่ะเพียงแต่ใจเขาได้ฮะ กลายว่าอีกทีมมันก็วิ่งหนีไป โอ้โหอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มี ulti ด้วยครับผมเอโรเนียนะฮะ แล้วเราก็เกิดพอดีครับผมพร้อมกับ warp ไปเลนบนเลยครับกลับคืนสู่เหย้าของชาว carry เรานะ กลับมากำที่บนเลนบนดีกว่าครับ กลับมายืนกำๆครับผมยืนตึงๆครับผมดึงเชิงไปก่อนนะ ค่อยๆฟาร์มไป ไหนๆก็ได้ป้อมยากแล้วครับผม ก็พยายาม ให้มันแบบเออได้เล่นหน่อยฮะ นี่อะไรเนี่ยอามาดอนนะผมโอ้โหตัวนี้ขาประจำจริงๆครับผมไปไหนมาไหนก็เจอนะครับผมเหมือนที่ขาประจำแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้ติดใจเราหรือเปล่าฮะ แม่ บอกแล้วไงว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินบล็อกนะบอกก่อนนะ มึงยังไงเนี่ยเฮ้ยเอาป้อมต่อเลยแล้วกันครับไม่สนฮะ แห้งนะครับผมบอกเลยครับว่าแห้งครับอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมึงเด็กบ้านไหนนะอ้าวมึงหันหลังทำไมมึงไม่ใช่อามาดอนเหรอเพื่อนนี่ไงตายซะ มึงนึกว่าเป็นเด็กอามาดอนเหรอฮะ
เขาหนี <chuckles>
แม่อ๋อเขาหนีเหรอแล้วไปเห็นหันหลังให้นึกว่าแบบจะเอาถึกเหมือนอามาดอนเนี่ยหันหลังแล้ว damage ลดลงครับผม โหนี่ heal นะครับไม่ได้หนีนะเนี่ย แอบมา heal ครับแต่ว่าเขาเยอะเหลือเกินครับสามตัวเราไม่มี ulti ด้วยนะแล้วมานะผมหนีครับตัวแรกเปิดตัวเปิดใจระเบิดนะผมดูครับแล้วเลสโซดี้มีเต้นหรือเปล่าครับผมต้องเต้นนะเพื่อนเต้นนะเพื่อนโอ้ยขอเลิกระบำหน่อยชิบหายแล้วเขาเพื่อนเราฮะช็อตนี้ผมเก็บทุกอย่างครับผมแล้วระเบิดไปหนึ่งตัวแต่ว่าได้เท่านี้แหละฮะไม่ไหวแล้ว นี่ถ้ามีเกิดมานี่น่าจะได้อีกนะแล้วสามสีมาแล้วครับผมมณีเจ็ดแสงครับ นึกว่าเป็น ที่เราทำแบบเนี้ยมันรวยเร็วมันเกิดเร็วคุณผู้ชมดูดิสิบสองนาทีกูได้ของขนาดเนี้ย นี่คือแบบ ถ้าเป็น
ชิ้นนี้หกพันหกเลยนะ
เออใช่ถ้าเป็นบินวอลคือได้เกนเจโร่อะคนทั่วไปเขาได้อะไรกันครับบิงครับสิบสองนาทีสิบสามนาทีครับบิงราคาเท่าไหร่สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อีนี่หกพันหก รวยกว่าชาวบ้านเขาสามเท่านะครับ เล่นบ้าก็ดีเหมือนกันครับแต่ถ้าเกมไหนบ้าแล้วตายก็จะเห็นเหมือนจะแบบมันจะเป็นเหมือนหลายเกมที่เราทำครับผมความเสี่ยงสูงก็ผลตอบแทนสูงเหมือนกันครับถ้าเกิดแล้วแบบเป็นแบบนี้ก็โอเคฮะแต่ถ้าไม่เกิดก็ ฟาร์มกำๆไปฮะ บางทีมันก็ต้องแล้วแต่ทีมที่เราแบบว่าเออได้รับมาด้วยครับ บางทีทีมดีบางทีทีมแบบว่าเออต้องให้เราพึ่งพาตัวเองเยอะนิดนึง แต่โชคดีครับผมทีมนี้ถือว่าเล่นกันสนุกครับผม โอ้โหเพื่อนเจออยู่ป่ะ โอ้โห จะตายครับผมจะตายครับเรเวนอร์อ๋อตัวปลอมครับผมแม่วิ่งมาหนีเหมือนแบบ เหมือนประสบภัยมานะฮะวิ่งมาขอความช่วยเหลือช่วยเหลือนะครับ เนี่ยมีแรมเพจด้านบนด้วยนะครับแล้วทิ้งอามาดอนไว้นะตรงนี้ เราจะไม่ยุ่งกับอามาดอนนะครับเนื่องจากว่า ทุกครั้งที่เราใช้ skill นี่มันจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะผม เราจะทิ้งอามาดอนเยอะไปหน่อยครับ ให้ไพโลเขาจัดเลยแล้วกันเอาบึ้มแล้วอ่ะไม่ครับผมล่อออกมาผมล่อมาด้วยครับแล้วล่อสำเร็จด้วยผมแล้วมีตัวหลังครับแต่ว่าเขาก็มีเหมือนกันถ้าเป็นเอเนียรอเติมอยู่ครับโอ้โหแรปโซดี้บอกกูต้องหาจังหวะเต้นแล้วล่ะ ulti ของแรปโซดี้ผมทำให้เป็นอมตะตอนนี้แต่ว่าแรปโซดี้ไม่ได้เต้นนะผมเราหาศาสตร์ไปหนึ่งทีแล้วอามาดอนไปแล้วผมแต่เราก็เกิดมาเหมือนกันฮะเสียชีวิตไปแต่ว่ามีมีชีวิตที่สองครับผมบอกก่อนฮะ ชีวิตนี้เราเราแบบว่าตีพ่อตีแม่ด้วยครับผมมันเป็นเป็นเปรตมาแล้วผมแบบว่าหิวโหยครับหิวโหยบอกเลยว่ากระหายสุดๆครับผมดูครับหิวโหยไม่ไม่หยุดยั้งเอาดิ เออแล้ว warp กลับบ้านเลยครับ กระหายจัดๆนะผม อือหือแล้วมีการเวทมาแล้วฮะทีนี้ กระหายจัดๆเงินในตัวนี่คือของแบบไปไกลแล้วคุณผู้ชมดูดิ ชาแมนนะผม ชาแมนนี่เป็น item ที่ จะบอกว่ายังไงดีอะคุณผู้ชมมันเป็น item ที่ ทำให้เราถึกแล้วก็ regen เลือดแรงนะผมจากเดิมที่เรา regen ด้วย skill สามกลายเป็นว่าเรา regen ด้วยแบบ ของด้วย item ด้วยฮะ อ่าแล้ว จี พี เอ็ม นี่ไปแปดร้อยอ่ะ สิบห้านาทีแปดร้อยคุณผู้ชม ของแบบอ่ะ
กำลังไปช่วยแล้ว
เทียบไปเลยครับอีกทีมึงเพิ่งมี blink นะผมกับกับ Spell Shard ครับผมเราแม่งไปไกลแล้วครับ น่าจะรวยกว่าอีกทีนึงประมาณ สามพัน นะผม สามพัน บาทครับ สามพัน ในเงินในเกมนะตอนนี้ เออ เอาได้อยู่ไพโลบอกได้อยู่ อย่างนี้สนุกสนานไพโล แม่ ได้คิวได้เล่นอยู่นะครับผม
เดี๋ยวเอารถเกาะมาไล่เคอเลยเพราะทีมเราไม่มีใครออกอยู่แล้ว
อ๋อ
เราเป็นสายตีแบบเต็มตัวนะครับ
เออรถเกราะก็คือเกราะกระดูกครับผมก็จะมีความแบบตีแรงครับผมตีเร็วนะแล้วก็รถทีรถเกราะศัตรูครับผมแต่ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ยังว่าครับผมมันเศรษฐีลูกใบครับเราฮะ สุลต่านอย่างแท้จริงครับผม นี่อ่ะ สุลต่านนะผมที่แท้ทรูเพื่อนบอกกูเปิดแล้วนะแล้วดูว่าผมโครนอสโดมโอ้โหไม่เคยได้เจอโดมโครนอสมานานนะผมแต่ไปแล้วผมอันนี้ระเบิดใส่แรมเพจแล้วเก็บไปหนึ่งตัวผมดูครับแล้วทุบจอดด้านหลังผมดูครับวิ่งหนีสับตีนแตกไปครับแต่ว่าแตกทั้งตีนทั้งคนนะผมหน้าแตกด้วยนะช็อตนี้ผมดูหวดอีกหนึ่งทีเอาว่ะ โอ้โหไม่ไหวแล้วครับอีกทีนึง ที พี เอ็ม ไปแปดร้อยเกือบเก้าร้อยแล้วนะครับ สิบหกนาทีเท่านั้นน่ะ เล่นแบบดูเดือดครับผม เขาเรียกว่าเร่งสุดเร่งสุดครับผม นี่คือรับให้รับให้นี่เลยนะ ให้แบบว่าให้คลิป รอเลยแล้วกันเออ คลิปจะได้สะอาดนะครับผม เราจะใช้ skill สองเป็นหลักครับผมไม่ใช้ skill หนึ่งครับเพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะนะครับมันจากเลือดชีวิตของเรานะครับผม เอาแรมเพจมาเนี่ยมึงยังไงล่ะเฮ้ยมึงยังไงล่ะเอานี่ผมเข้ามาไล่หลังให้นะครับ ไล่หลังครับผมเขาเรียกว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายผมขอพ่องคาถาหน่อยขอเป่าคาถาหน่อยเพื่อนอืมเคาะหน่อยครับผมเสกน้ำมนต์ให้หน่อยมากูเสกน้ำมนต์ให้หน่อยตึ้มไปหนึ่งทีผมโอ้โหน้ำมนต์พี่แรงไปหน่อยวะขอโทษทีเมื่อกี้พี่เอาตาลปัดตีนะผมไม่สนแล้วตอนนี้ แรงครับผมดูแรงจริงๆแล้วแรปโซดี้เต้นนะผมเราก็ อมตะครับผมแต่แรปโซดี้บอกกูไม่ได้อมตะนี่หว่ากูเลยตายครับผมเอาว่ะแล้วไพโรเมเซอร์เข้ามาเติมผมเรียกว่ามาซับตีนซับ damage ให้ด้วยนะครับผัดกันรับครับผมผัดกันรับตีนนะครับแล้วก็ skill ยังมีนะฮะตอนนี้ต้องระวังครับผมโอ้โหแล้วหนึ่งหนึ่งกับดอนว่ะ แล้วไปไหนแล้วเพื่อนโอ้โหไม่ถึงว่ะ โอ้โหเอาละ เป็นอามาดอนปะเก็บสามครับผม
มาดอนเก็บไปเมื่อกี้
อามาดอนก็เอ้ยไม่ได้แย่นะต้นสิบตายสิบสอง
ของเยอะอยู่นะ
assist ห้าเออใช่ของเยอะอยู่ แต่ว่าแอมเพจบอกกูไม่ไหวละกูไปละเฮ้ยต้นมึงเล่นสายนี้นี่มึงมีคนออกเกมทุกทุกเกมเลยนะ สายแบบสายสุดอะ
<chuckles> ใส่ใส่สุดใช่ไหม
เออสายใส่สุดมึงเล่นไม่ได้แล้วว่ะต้นกูว่านะอันนี้คือแบบให้ดูไว้นะ
<chuckles> เดี๋ยวก็กลับมา
เออ คือคือหลายๆคลิปที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราต้องการที่จะแบบว่าเอออยากจะมีคลิปลงนะผมก็เลยเราแบบบางทีมันแบบว่ามันจะเช้าแล้วมันมันหลายหลายชั่วโมงนะฮะเราก็เลยแบบเอาเน้นเอาแบบใส่สุดไปเลยครับ ซึ่งมันก็จะมาเป็นแบบนี้ฮะ เออมึงบางทีมึงก็เอากลับไปเหมือนเดิมแบบตึงๆอ่ะ ดึงตึงได้นะ เออเดี๋ยวได้เห็นนะผมแล้วก็มีแบบมีหลายหลากหลายไงบางเกมก็เป็นแบบใส่สุดครับผมบางเกมก็เป็นแบบค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นบางทีค่อยๆเล่นของเราอ่ะแม่งกลายเป็นแบบกูเหมือนแบบเหมือนแบบไม่ใส่ใส่อะไรไม่ได้จนแบบอีกทีแม่งเกิดครับผมแต่พอใส่สุดแล้วมันก็เป็นแบบนี้ฮะ มันก็จะเดือดแบบนี้ครับผมเรียกว่าถล่มบาแลกแบบไม่ต้องได้เดินครับผม
ศัตรูหายไป
โอ้โหโหดร้ายทารุณมาก นี่ฮะ ไประเบิดกันหน่อย ไปต่อผมมาเป็นรถเกาะครับโอ้โหมาดอนมานี่มามึงอะ มาอันติจากทันเดอร์ครับ ไม่เข้าเลยครับ โอ้โหตรงกลางนั่นเขาใส่กันนั่นน่ะเพื่อนโดนนั่นน่ะไพโลเวนเซอร์ไปแล้วครับ ถามว่าสำคัญหรือเปล่าไพโลสำคัญนะผมตัว stun ถึงตัวของเราฮะ อันนี้ก็ต้องรอโครนอสเลยครับผม รอโครนอสมาครับแต่ Amadon นี่อึดไม่ไหวครับผมอึดถึกทนนะผมดูฮะแล้วไปแล้วอะเลเวนอร์มาเราช่วยเลเวนอร์ช่วยเลเวนอร์กลับบ่อเร็วๆก่อนนะผมเดี๋ยวเพื่อนเราจะตายนะฮะและฟอรี่เราตายไม่ได้นะผมของอันนี้คือแบบต้องแขวนนะผมบอกไว้ก่อนนะ อือหือ นี่ไงได้ลงเต็มหัวโอ้โหไม่ตายโอ้โหถึกที่ผายคุณผู้ชมครับดูว่าอึดจริงๆฮะมีการยึกให้เราด้วยได้เดี๋ยวยึกเหรอยึกเหรอมึงเผาไปซะอือหือไม่ตาย โอ้โห ยังไม่จบเหรอแรมเพจไปนี่ดิมึงอะมึงล็อกเพื่อนกูไปเหรอไม่ต้องครับผมไม่ต้องครับ ดูครับ จี พี เอ็ม นี่ไปแปดร้อยห้าสิบนะคุณผู้ชมฮะ นี่คือเพื่อนไปไปแพ้ไฟกันมาหมดเลยเนี่ย เหลือแต่เราเนี่ยอ้าวแล้วยังไงครับผมอันนั้น warp ทิ้งเลยไหมเนี่ย น่าต้อง warp เลยครับ มันจะไม่ไหวเนี่ย เบดเมลก็ไม่ไหวครับผมดูครับโอ้โหอึดชิบหายครับโอ้โห ตายคู่ครับ เหลือเราคนสุดท้ายในเกมครับผมตอนนี้ฮะอ๋อเลเวนอร์มาแล้วเกิดมาพอดีครับผมมาใครอยากจะลองกูบ้างล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
เยอะเกิน
กูถอนคำพูดก่อนนะไม่ทันนะ เอ้าแล้วจบเลยครับผมเขาคอนเลยครับยี่สิบเอ็ด kill ตายแปด assist ยี่สิบสองครับผมเกมนี้ครับกับของประมาณนี้ผม จี พี เอ็ม นี่ไม่ต้องพูดถึงก็เก้าร้อยกว่าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมกับรายการเรียมตำบอลของเรานะรีบดูก่อนโดนลบผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสูญสลายบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวันสามทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย